ครับณจุดที่เรายืนอยู่ที่นี่นะครับเรียกว่าบึงราชนกนะครับซึ่งเป็นบึงขนาดใหญ่ที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกเรานะครับแล้วก็เป็นบึงขนาดใหญ่ห้าแห่งของประเทศไทยที่ประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษานะครับ บึงราชนกเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด สี่พันแปดร้อย กว่าไร่นะครับครอบคลุมพื้นที่ในเขตตำบลวังทองตำบลวังพิกุลของอำเภอวังทองนะครับแล้วก็จะมีบางส่วน นะครับเช่นคลองระบายน้ำเนี่ยจะอยู่ในเขตตำบลอรัญญิกของอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ ที่มาของโครงการก็เนื่องจากว่าบึงบึงที่นี่เนี่ย ขาดการพัฒนามาครับมาอย่างยาวนานนะครับจังหวัดพิษณุโลกเองทางสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองเนี่ยก็มองเห็นว่าควรที่จะพัฒนาบึงแห่งนี้เนี่ยเพื่อยังประโยชน์ให้กับเกษตรกรและก็พี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ในเรื่องของการใช้ที่ดินนะครับ
อ๋อเขามาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ในช่วงฤดูหนาว ใช่ใช่ทีเนี้ย เราก็จะกันส่วนออกเป็นบางส่วนนี้ที่เขาประชุมกันนะนี่คือส่วนเนี้ยเป็นโซนสันทนาการ
ค่ะ
เรื่องการแข่งขันเจ็ตสกี
เป็นสวนสาธารณะด้วยอ๋อ
แข่งเจ็ตสกีไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นส่วนโซนที่ที่เขาเรียกว่าโซนอนุรักษ์ ในเรื่องการปล่อยปลาเพราะว่าเห็นว่า
ค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยมีประมาณประมาณ สามพันหกร้อย กว่าไร่เนี่ยถ้าเราล่องเรือไปตรงนี้เนี่ยเจอลมแรงๆเนี่ยเอาไม่อยู่กันนะ
อืม ค่ะ
ถือว่าพื้นที่ใหญ่มาก อันนี้เป็นสวนสวนแห่งที่หนึ่งสวนสาธารณะหลักเมือง รวมกันแล้วประมาณสี่ร้อยไร่อันนี้อบจพิษณุโลกเขาจะเอาไปเป็น พืชสวนโลก
ค่ะคือหมายความว่าเราสามารถเข้าไปอยู่ในจุดที่เป็นรูปนกเป็ดอันนี้ได้อ๋อเชื่อมกันกับกับตรงสวนสาธารณะเลย
ระดับ ได้เนี่ยตรงนี้ทางเข้าอันนี้ทางเข้า ใช่ใช่ ใช่ตรงนี้จะเข้ามาที่นี่เลยอันนี้เขาเขามีการออกแบบไปแล้ว
ค่ะ